โอ้ยพี่น้อง ต้มน่องงัวอยู่บ่ หึ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ต้มน่องงัวอยู่บ่
ต้มน่องว่าหยังข่อยแกงไก่ใส่อั่น
โอ้ยนี่ล่ะ เสียอารมณ์บางอย่างครับพี่น้องอารมณ์เสีย อาภาพรเลยอารมณ์เสีย
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
อุตส่าห์ไปเก็บผัก โอ้ยได้กินแกงหน่อไม้ส้มความหวังว่า สิได้ กินอ่อมน่องงัวมันบ่มีซะบ่
บ่
โอ้ย เมืองข่อยไปเก็บผัก
กินมื้อรุ่น
อ้อ อารมณ์เสียเลย
กินนี่ก็แซ่บคือกันละเฒ่า
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงลาวๆบ้านเรานี่
ปรุงรสแล้วบ่นี่
จ้าเดี๋ยวจะใส่ผักอีตู่
เพิ่นย้านผัวด่าคือได้บ่เพิ่นแกงไว้ท่าเลย โอ้ย มาเว้ากันนะ มันเป็นจั่งใด
มันบ่มี
ฮะ
มันบ่มี ฮะ
แม่นบ่หรือแกล้งข่อย
บ่
นี่ล่ะผลของการเก็บผักท่าพี่น้อง
มันบ่มี มีแต่ไก่ก็เลยเออกินไก่ก็ได้ดอก
ตาหน่อยว่าสิกินอ่อมน่องงัวแล้วเฮ็ดแจ่วแซ่บๆเด้อว่า
ไก่ก็แซ่บคือกันละเฒ่า
ผลสุดท้ายได้กิน
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มโอ้ยเอ้า กะโอโอคือกันล่ะพี่น้องแปลว่าใส่หยังเนี่ย
อันเพียกใส่แต่พริกอัน
ตำพริกกับตำตะไคร้ใส่กันบ่
บ่ตะไคร้ก็ใส่เป็นชิ้นเลยนี่
อ๋อ เออครับผม
ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า
อู้
แล้วเพียก็ใส่เอ่อ
หอมหอม
น้ำปลาร้าของเราที่เพียขายละจ้ะ
ย่างย่างเข้ามาเตะดังทวนรถอ้าวแล้ว ได้ได้กินหน่อไม้ส้มแหมพี่น้อง หน่อไม้ส้มผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อ
เดี๋ยวพี่ไปเอาเจ้านี่มาขาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายรูปจักบาดนะ
หน่อไม้ส้มแบบบ้านๆ
อืม อืม แต่หน่อยย่างเข้ามาอ้าวนี่ แม่เฮ็ดอีหยังน้อ ออมน่องงัวคือได้กินหน่อไม้ส้มหรือเลาเฮ็ดสูตรใหม่บ่
อือแซ่บ
แต่หน่อยอุตส่าห์ไปเก็บผักไว้ท่าแพรว่ากลับมาจากตลาด ซื้อไก่มาแกงใส่หน่อไม้ส้มให้กิน เนาะ ก็สิแซ่บคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอาปิดฝาไว้คือซั่นเดี๋ยวยังกินข้าว
เดี๋ยวจั่งกินมื้อเช้าอยู่
อืม เศร้าอยู่พี่น้อง ข่อยละโมโหอารมณ์เสียอาภาพรครับผมอารมณ์เสียเลยวันนี้
อืม
พวกน่ะ
เอ
ผักข่อยเก็บมา เฮ็ดหยังกินล่ะมัน
เออเดี๋ยวมื้อแลงก็ได้ออมดอก
<laughs> มื้อแลง แต่หน่อยคิดอยาก กับแพรว่าความคิดตรงกันนะ ก็เลยแพรว่าว่าเออ เดี๋ยว ข่อยสิไปตลาดไปซื้อ ตื่นขึ้นน่ะนะเพิ่นว่าข่อยสิไปตลาดข่อยสิไปซื้อน่องงัวมาออมสู่กินเด้อเฒ่ามื้อนี้ข่อยคิดอยากว่าซั่น คือยังเพิ่นฝันนี่ล่ะ แม่นบ่เฒ่า
ร้อยหนึ่งก็ได้บักหลายเด้
อืม
ออมกินอิ่มพู้นแหล้ว
เจ้าเอาลูกเข้าไปในบ้านแล้วเจ้าเก็บผักมาท่าข่อยเด้อว่าซั่น เก็บผักเอ่อใบชะพูนั่น บ้านเฮาเอิ้นผักหยังก็เฒ่า
ไปอีเลิศ
ผักอีเลิศมาให้ข่อยแหน่เด้อว่าซั่นเจ้าเอาลูกไปเล่นว่าซั่นเดี๋ยวข่อยกลับมาข่อยต้มไว้ท่าว่าซั่น อืม แต่หน่อยไปเก็บมาคิดในใจโอ้ยกลับ ไปนี่ ได้กินออมน่องงัวแซ่บๆใส่ผักอีเลิศว่าซั่น ผิดคาดเอาอารมณ์เสียมื้อนี้พี่น้อง เอาอันนี้ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ แกง <laughs> ใส่หน่อไม้ส้มเดี๋ยวเอานี่นี่นอนก่อน
จ้า
โอ้ยคือบ่ทับอันนี้ไว้แน่เฒ่า อืม
นี่นี่กินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วจ้า
ครับผม
แต่เช้าเลย
อืม
เพราะเพราะว่าเพชรต้องเฮ็ดงาน
แป้ อืม
ผู้ใดสนใจ สินค้าก็สั่งได้เด้อจ้า เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวไส้กรอกแหนม ปลาร้าสับ ปลาส้มจ้ะ สนใจสั่งเข้ามาได้ ขายของเด้อพี่น้อง อยากขายอยากขายจ้า
กล้วยแห้งเถอะล่ะ
เบิ่งแต่หน่อยมัดอุ้ยลูก อีแม่บอกว่าให้เอาไม้ออก
เอาไม่ออกมันกับบัวอันนั้นก็โหบใส่กันนั่นตัว
บ่
อืม
ให้แม่นอนก่อนแล้วจั่งสิเฮ็ดเวียก
เป็นหยังแต่หน่อยคือถ่ายแต่มุมเก่าพี่น้องเพราะว่า <laughs> แปลว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่นะมาตากปูตากปลาก็เลย
มันเข้าไปในบ้านบ่ได้มันเข้าไปทางพู้นบ่ได้พี่น้อง
อืม
เพราะว่า หนึ่งถ้าเราเข้าไปในบ้านเพชรบ่ได้ยินเสียงฝนตกเลยเดะพี่น้อง
อืม
บ่ได้ยินเสียงฝนตก อั่น เพชรนั่งอยู่นี่เพชรยังเห็นอากาศบรรยากาศว่ามันเป็นจั่งใด เออ แดดบ่ ครึ้มบ่ พอสิเก็บปลาบ่จั่งซี้แหมพี่น้อง
มันได้ยินเสียงฝนตกอืม
มันได้ยินเสียง แต่ถ้าเข้าไปในบ้านจั่งซี้บ่ได้ยินหยังเลยพี่น้อง คือจั่งฝนตกแรงแรงน่ะมื้อนั้นลุงเวทมาถาม อั่นฝนตกแรงอยู่บ่อาซั้น โอ๊ยข้อยคือบ่รู้เมียว่าฝนตกข้อยฮอดบ่ได้ยินซั้นดอก มันบ่ได้ยินพี่น้อง มันอยู่ในเรือนบ่ได้ยินอิหยัง
กะ บางเที่ยแพรวาก็สิมาตัดปลาตัดหยังแหม
จ้าเพชรสิตัด
ตัด
ตัดก้างมันน่ะตัด
ตัดก้างเพื่อสิแพ็ก
เพราะว่า
สูญญากาศ
ซีลสุญญากาศ เพชรซีลสุญญากาศแล้วเด้อพี่น้อง
นะ
เพราะว่า
ก้างมันจั่งสิบ่ปัก
จ้า
อืม ก้างมันจึงบ่ปักถุง ถ้าก้างปักถุงแล้วถุงมัน
หัว
มันรั่วลมมันออก ลมมันเข้า
จ้ะ
แม่นบ่เฒ่า อืม มันก็นั่น ต้องมานั่งตัด ถ้าไปตัดในบ้านเศษ เศษเนื้อเศษ
เดี๋ยวย้านเนเน่เหยียบ
เออ ย้านนี่นี่เศษกระดูก เศษก้างปลา
อืม
อืม ย้านลูกเหยียบ ถ้าเรามาตัดนี่เราก็สามารถกวด
กวาดไปใส่
ใส่นั่น
อั่นไปเผา
อืม อืม ต้องเผาครับผม
เตาเผาลงเตาเผา
อืม อ่ะ กะอารมณ์เสียมื้อนี้ อืม
แซ่บคือกันล่ะเฒ่า
บ่ใจมันอยากกินแล้วแหม
ข้อยก็อยากกินคือกันมื้อคืนข้อยคิดแต่มื้อคืนนี้เดะ
เออ พอเจ้ามาเว้ายามมื้อเช้าข้อยว่า เออ เอ้า อูคือเป็นจั่งซี้
เออบ่เป็นหยังดอก
เออ
ข้อยคิดแต่มื้อคืนนี้
ข้อย
ข้อยคิดบัดนี้
คิดตรงกันแท้วะ
ข้อยคิดเห็นอยู่พู้นน่ะอยู่หม้องเรา อั่น ไปเอาปลา
อืม
ข้อยว่าเออเพิ่นขายอยู่นี่หว่า
แม่นแม่นตลาดทวัดดินแดงเขาเจ้าขายอยู่ เอ้า เสียงคือสะท้อน เอาเอาอยู่มืดมืดนี่ล่ะ
อุ๊ย อิหยังเนี่ยขี้เข็บบ่
บ่ กิ้งกือขี้เกียจจั่งใด กิ้งกือน้อย
น่าสิเอาเนเน่นอนยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ากิจวัตรของเพชรก็สิมีตื่นมาตีสี่ตีห้าเพชรก็สิมาล้างถ้วยล้างหยังหุงข้าวหุงหยังไว้คันบ่ได้ไปเอาของคันบ่ได้ไปเอาปลาร้าปลาหยังเพชรก็สิเอาปลาออกตากแล้วก็ล้างขวดนมให้ลูกแล้วก็เฮ็ดห่ามื้อใดมีแหนมมีไส้กรอกก็เฮ็ดไว้
ถ้าบ่ได้ไปตลาด
จ้าแล้วก็
ไปตลาดก็ไปสวยๆพู้นล่ะ ของวายหมดแล้ว
ก็ อืม
แค่ว่าไป
แล้วก็ถ้าลูกตื่นก็คืออาบ ไอ้ ป้อนข้าวอาบน้ำอาบน้ำแปรงฟันสระผมอิหยังให้เพิ่นแล้วก็เป็นหน้าที่ของตาหน่อยพาเขาไปเล่นในบ้านเพราะให้เพชรได้เฮ็ด อ่า เตรียมของเตรียมหยังเฮ็ดกับข้าวซี้แหมจ้ะ
อืม
พอพอเพิ่นออกมาก็เอาเพิ่นมานอนเพราะว่าเพิ่นกินข้าวกินหยังแล้วเอาเพิ่นมานอนพอเพิ่นนอนเราก็เฮ็ดเวียกได้ซี้น่ะจ้ะพี่น้อง
ไปไปก่อน อารมณ์เสีย เอาเดี๋ยว เดี๋ยวจะมากินแกง เอ่อไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนำกันจ้ะพี่น้อง
อืม ครับผมก็แซ่บคือกันนั่นล่ะเฮ็ดแจ่วแซ่บๆเนาะแม่
จ้ะ
ข้าวนึ่งแล้วบ่มื้อนี้
มื้อนี้ลืมมาข้าวพี่น้อง
<laughs>
มาข้าวตี อั่น ตีห้าแล้วจักหน่อยจั่งสินึ่ง
ครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ